เอาละครับคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมครับมาทำความรู้จักกับ Node.js แล้วก็จะมีการติดตั้งและใช้งานเบื้องต้นแบบเลเวล1นะครับให้คุณผู้ชมได้ดูกัน โดย Node.js เนี่ยมันคือการใช้งาน javascript ครับในรูปแบบหนึ่งแต่ว่ารูปแบบที่ผมพูดถึงเนี่ยผมจะขอไม่พูดแบบปากเปล่าในหน้านี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมพูดปากเปล่าครับเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินไปครับมันจะไม่ใช่สไตล์ผมเลยเพราะฉะนั้นผมจะมีกราฟิกประกอบครับเดี๋ยวไปดูกันที่กราฟิกดีกว่า ปัดไปครับ กราฟิกผมอยู่อีกหน้าหนึ่งใช่ปะหน้านี้หน้านี้ โอเคใช่ครับ คือ javascript แบบปกติเนี่ยที่ใช้บนเว็บเพจครับมันเป็น javascript ที่มีมาตั้งแต่อดีตปัจจุบันแล้วก็มีไปเรื่อยๆครับในอนาคต หน้าที่ของ javascript บนเว็บเพจอย่างเดียวเลยครับคือเอามาใช้งานร่วมกับเว็บเพจ HTML เพื่อทำการตกแต่งใส่ลูกเล่นให้กับหน้าเว็บเพจ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ครับการเปิดปิดเมนูหรือว่าการเปิด Image Pop-up ขึ้นมาหรือว่าเป็นการโหลดข้อมูลเพิ่มเข้าไปหน้านี้โดยที่ไม่มีการ refresh ก็สามารถใช้ javascript แบบนี้ได้ แล้วปัญหามันคืออะไรครับ ปัญหามันคืออย่างนี้คือปกติเวลาที่เราสร้างหน้าเว็บเนี่ยแค่ฝั่งหน้าเว็บนะครับที่มีหน้าตา เราจะใช้ 3 ภาษาร่วมกันครับคือ HTML CSS แล้วก็ javascript ใช่ไหม ทีนี้คุณผู้ชมคนไหนที่สร้างหน้าเว็บเป็นอยู่แล้วครับแล้วอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมครับเพื่อเอาโค้ดเนี่ยไปสร้างเป็นโค้ดฝั่งเซิร์ฟเวอร์หรือว่าโค้ดฝั่ง backend ครับหลังเว็บ คุณผู้ชมก็ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมครับจากภาษาอื่นไม่ว่ามันจะเป็นอะไรบ้างอะมี PHP มี Java มี Ruby มี Python อะไรพวกนี้ใช่ไหม มันก็เป็นการเสียเวลานะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนที่อาจจะโปรด้าน javascript อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัว Node.js ครับเขาเลยเป็นพระเอกขี่ม้าขาวในงานนี้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่า Node.js เนี่ยทำให้เกิดอะไรขึ้น คือ Node.js เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับที่ทำให้ javascript เนี่ยที่มีมาแต่ช้านานละสามารถปรับตัวเข้ากับยุคปัจจุบันได้ คือเวลาที่เราติดตั้ง Node.js ครับลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมแบบเป็นเดสก์ท็อปครับเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ย พอติดตั้งตัว Node.js ไปครับโค้ด javascript ครับจะสามารถรันบน Node.js ได้แล้วพอมันรันบน Node.js ได้ครับโค้ด javascript เนี่ยก็สามารถเข้าถึงตัวคอมพิวเตอร์ได้ ทีนี้สิ่งที่ javascript สามารถเข้าถึงได้ครับมันก็จะมีฝั่งขวานี้ครับคือ Database ที่ติดตั้งไว้มีไฟล์โฟลเดอร์ครับ javascript สามารถอ่านพวกนี้ได้หมดเลย แล้วผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมที่สุดครับก็คือเราสามารถสร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาได้ครับด้วยการใช้ javascript เนี่ยเป็นโค้ดฝั่งเซิร์ฟเวอร์ ต่อไปผมก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้ง Node.js นะครับแล้วก็ทำการติดตั้งให้คุณผู้ชมได้ดูกันก็กลับไปที่เว็บเพจของ Node.js ครับผม มาที่หน้าเว็บนี้นะครับ nodejs.org คุณผู้ชมก็สามารถพิมพ์ได้เลย ซึ่งถ้าเกิดเข้ามาครับจะเห็นปุ่มดาวน์โหลด 2 ปุ่มก็คือทางซ้ายแล้วก็ทางขวาใช่ไหม สำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนรู้ Node.js นะครับ ผมแนะนำให้โหลดตัวทางซ้ายครับ อันนี้จะเป็นตัวที่เป็นเวอร์ชัน stable นะครับ คือจะเป็นเวอร์ชันมาตรฐานที่ค่อนข้างเสถียร ก็กดไปครับ ซึ่งอันนี้ของผมใช้เครื่อง Mac OS ใช่ไหม ผมก็จะดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งครับ เป็นไฟล์ของเครื่อง Mac ของ Windows ก็จะมีของ Windows นะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วง แล้วแต่คุณผู้ชมครับว่าเข้าเว็บนี้จากเครื่องอะไร แล้วพอดาวน์โหลดเสร็จครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไปลงโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของผม ผมก็เปิดไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด แล้วก็เปิดไปที่ไฟล์นี้ครับ ไฟล์ install node.js พอเปิดมาก็จะเจอหน้าจอต้อนรับนะครับ ก็กดไปที่ continue ครับ อันนี้จริงๆไม่มีอะไรมากครับ กด continue ไปได้เลยเรื่อยๆ ถ้ามีอะไรให้ agree ครับ ก็กด agree ไป ตรงนี้ก็จะเลือกที่ติดตั้งนะครับ ซึ่งของผมมันมีแค่ไดรฟ์เดียวใช่ไหม คือ Macintosh HD ผมก็กด continue ไปได้เลยครับ แล้วพอมาถึงขั้นตอนนี้แหละครับ ถ้าเกิดผมกด install ปุ๊บ มันก็จะเป็นการติดตั้ง Node.js ลงในเครื่องของผม แต่ว่าตอนนี้ผมจะไม่ทำการ install นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมี Node.js อยู่แล้ว ถึงมันจะเป็นเวอร์ชันที่น้อยกว่าครับ คือตอนนี้เครื่องผมเป็นเวอร์ชัน12 เวอร์ชันใหม่เป็นเวอร์ชัน14 ครับ คุณผู้ชมก็สามารถดาวน์โหลดเวอร์ชัน14 เนี่ยมาลงได้ แต่ว่าเครื่องของผมครับ ผมใช้ตัวที่มีตอนนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าผมขี้เกียจไปลงตัวใหม่นะครับ อันนี้เอาตรงๆเลย ซึ่งถ้าเกิดพอลงเสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมที่อยู่บน Windows ครับ สามารถเปิด Command Prompt ขึ้นมาได้ ส่วนคุณผู้ชมที่อยู่บน Mac OS ครับ ให้เปิดตัว Terminal โปรแกรมชื่อ Terminal ครับ แล้วก็เพื่อทำการตรวจสอบครับว่า Node.js เนี่ยถูกติดตั้งไปเรียบร้อย ก็ให้พิมพ์ไปครับว่า node แล้วก็ขีดขีดขีดลบครับ version เพื่อทำการตรวจสอบเวอร์ชันของ Node.js ที่เพิ่งลงไปนะครับ กด Enter ไป ทีนี้เราก็จะรู้ครับว่าตอนนี้ Node.js เวอร์ชันไหนติดตั้งอยู่ในเครื่องของเรา หลังจากที่เราติดตั้งแล้วก็ตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเราจะลองใช้งาน Node.js กับไฟล์ javascript ของเรากัน โดยตัวอย่างที่ผมจะทำให้ดูนะครับ จะเป็นการใช้งาน Node.js ในเลเวลแรกเลย ผมก็มาที่โปรแกรม VS Code ครับ แล้วผมจะทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่เป็นโปรเจกต์ใหม่ ผมก็ไปที่นี้ครับ File Open แล้วก็ผมจะสร้างโปรเจกต์ของผมครับไว้ที่ Desktop เลยเป็นที่ New Folder ครับ ชื่อว่า just node js create ไปแล้วก็กด Open เลยครับ ทีนี้พอเปิดมาแล้วครับ สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดที่เราต้องมีเลยครับ เพื่อให้ javascript เนี่ยสามารถทำงานกับ Node.js ได้ แน่นอนครับ อันนี้ตอบง่ายๆเลย ก็คือไฟล์ javascript ผมก็สร้างไฟล์ใหม่ครับ ชื่อว่า just test.js แค่ทดลองเฉยๆนะครับ just test แล้ว command ที่ง่ายที่สุดเลยครับเลเวล1เลยที่ผมจะพิมพ์ลงไปครับ อันนี้เป็น command แบบคลาสสิกเลยครับ ชื่อว่า console.log log ไปครับว่า ฟังดูง่ายๆ แต่ใจมันรักเธอหมด โอเคครับ ทีนี้ตอนนี้ไฟล์ js ของผมเนี่ย ก็จะมี command ไว้ละ แล้วทีนี้ครับผมจะรันไฟล์นี้ได้ไงใน Node.js คำตอบเลยครับ คือผมจะต้องเปิด Terminal ครับ ข้างใน VS Code ก่อน ผมก็ไปที่อันนี้ครับ View แล้วก็อันไหนวะ ผมจำไม่ได้ มันไม่อยู่ในไหนครับ มันอยู่ในนี้ครับ View แล้วก็ Terminal ข้อดีของ Terminal ใน VS Code ครับ คือเวลาที่เราเปิด Terminal ไป เขาจะเปิดไปที่โฟลเดอร์ของเราครับ โฟลเดอร์ Project เนี่ยให้เรียบร้อยเลย อันนี้ก็มีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ คือเปิด Terminal ของ Mac OS อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยครับว่าจะเปิดทางไหน ซึ่งตอนนี้ผมเปิด Terminal มาแล้วครับ ผมก็จะใช้ Command ครับ เพื่อรันโค้ด JavaScript กับ Node.js ด้วย Command ที่ชื่อว่า node แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ของเราครับ ชื่อว่า just test.js ไป กด enter ไปครับ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้เราได้ผลลัพธ์ของเราครับ ออกมาทางคอนโซลทางนี้ คือคำนี้ครับ คือคำว่าฟังดูง่ายๆ ที่ผลลัพธ์มันออกมาทางนี้ครับ เพราะว่า Node.js เนี่ยรัน JavaScript ในเครื่องของเรา มันไม่ได้เอา JavaScript ครับไปใช้กับเว็บเพจ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ผมไม่ได้เปิดเว็บอะไร เพื่อใช้กับไฟล์ javascript just test ของผมเลย ผมมีแค่ไฟล์นี้ไฟล์เดียวครับ แล้วก็มีแค่ command ของ Node.js ก็สามารถรัน command javascript ครับในเครื่องของเราได้ละ ทีนี้คุณผู้ชมคนไหนที่อยากลองเล่นโค้ด javascript กับ Node.js นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเล่นได้เลยครับ คือมันก็คือภาษา javascript นี่แหละ เดี๋ยวผมลองอะไรให้ดูสักอย่าง คือผมจะมีตัวแปรครับสัก 3 ตัวแล้วกัน คือ ตัวแรกครับชื่อว่า a เท่ากับ 1 ไป แล้วก็ตัวที่2ครับคือ b เท่ากับ 2 ทีนี้ตัวที่3ครับคือ c ซึ่งมีค่าเท่ากับ a บวก b น่าเบื่อ เอา a ลบ b อ่ะ แล้วผมลอง console log c ออกมาดูครับ โค้ดตรงนี้ก็จะถูกต้องทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่ามันก็คือโค้ดภาษา JavaScript ทีนี้เกิดผมลองรันอีกสักรอบครับ node just test.js ผมก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ ที่ตรงคอนโซลตรงนี้ ทีนี้มีสิ่งเดียวเลยครับ ที่ควรระวังไว้ คือตัว JavaScript เนี่ย มันจะมี command บาง command ครับ ที่เคยใช้บนเว็บได้ แต่ว่าจะเอามาใช้ใน Node.js เนี่ยไม่ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ อย่างเช่นตัวนี้ละกันเป็น document ถ้าเกิดผมลองกด run ดูครับจาก just test ก็คือคำสั่งเดิมครับ ผมกดขึ้นไปได้เลย ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ แล้วกด enter ก็จะเห็นครับว่าเขาบอกว่ามันเกิด error ขึ้นที่บรรทัดนี้ครับ console log document เขาบอกว่า document is not defined ครับ เหตุผลเลยครับก็คือตัว Node.js เนี่ยเขาเอา JavaScript ครับมาใช้กับเครื่องเรา ไม่ได้เอา JavaScript เนี่ยไปใช้กับหน้าเว็บ เขาก็ไม่รู้จะสรรหาไอตัว document ตัวนี้ครับมาจากไหน เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีครับ document หน้าเว็บ document ก็ไม่มีครับ Windows ก็ไม่มี เดี๋ยวผมเล่นให้ดู ถ้าเกิดลอง log ดูครับ Windows ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นแบบเดิมนะครับ อย่างนี้ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็เล่น Node.js ให้พอหอมปากหอมคอไว้เท่านี้ดีกว่า ส่วนในคลิปต่อไปครับของ Node.js ผมจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักครับกับสิ่งที่ชื่อว่า npm เพื่อทำการดาวน์โหลดแพ็กเกจหรือว่า Library ครับมาลงในโปรเจกต์ Node.js ของเรา ยังไงรอติดตามได้ในคลิปต่อไปเลยครับผม